ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาอยู่ในช่องnhamnoey PK นะคะ ก็คือเป็นกลืนแร่ไทรอยด์ EP สอง เนาะ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอาหารการกินว่าเนยกินอะไรบ้าง กินขนมอะไรได้บ้าง หลังกลืนแร่ก่อนกลืนแร่อะไรเงี้ยทุกคน เอ่อ อันที่เนยพูดมาเนี่ยก่อนกลืนแร่เจ็ดวัน แล้วก็หลังกลืนแร่อะไรเงี้ย ก็คือสามารถเอาไปกินได้เลยนะคะ เออ ด้วยความที่อย่างที่เนยบอกว่าหมอเนี่ยก็ไม่ได้ คือหมอเนี่ยก็บอกให้เรางดกินพวกซีฟู้ดใช่ไหม งดกินน้ำปลา แล้วก็งดกินพวกอาหารสำเร็จรูป พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรแบบนี้ทุกคน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรอก ของอะไรที่มันเป็นแปรรูปพวกของเวฟเนี่ยว่ามันก็กินไม่ได้ ขนมอ่ะก็กินไม่ได้แน่นอน ไอโอดีนยังไงก็สูงแน่นอนอะไรเงี้ยอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออ มันก็ยังมีของอยู่ในท้องตลาดที่เฮ้ยเรากินได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่อ้วนด้วยอะไรเงี้ยทุกคน สำหรับใครที่แบบติดขนมใช่ปะ อันนี้ที่เนยจะแนะนำเนยกินเป็นซันสุนะคะ ก็คือซื้อมาไว้นะคะทุกคน คือกินวันละซองนี่นะคะ เห็นปะ คืออันเนี้ยที่เนยอ่านดูอ่ะ มันไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนเลย ซึ่งผ่านกินได้นะคะ อย่างที่สองก็คือกินเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ทุกคน ก็คือเป็นเจเล่บิวตี้ เนยเชื่อว่าน่าจะกินได้ทุกรสชาตินะ เพราะว่าเขาเขียนว่าเป็นเจ เพราะว่าเป็นเจส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีไอโอดีนอยู่แล้ว ใช่ปะ นี่เลย อันนี้ก็คืออ่านสดๆเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะคะ เดี๋ยวใช่ใช่ อันนี้คือแบบไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนเลย ก็คือกินได้ น่าจะกินได้ทุกรส ก็คือทุกคนก็เลือกเอา อันไหนที่เขาเขียนว่าเจอ่ะ เออ ลองลองไป search ก็คือน่าจะได้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็อีกตัวนึง แบบสำหรับใครที่อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ นอกจากผลไม้ก็คือในกินซีวิตนะคะ อันนี้ซีวิตคือกินเป็นประจำอยู่แล้ว ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ก็คือแบบว่า เอาจริงๆพฤติกรรมไม่ได้เปลี่ยนไปมากสำหรับตัวเนยนะ เพราะเนยไม่ เพราะเนยด้วยความที่เนยอะลดน้ำหนัก ลด ลดน้ำหนักมา สามสี่ เดือนแล้วอะ การกินของเนยมันเลยไม่ได้ยากมาก แต่เนยแค่รู้สึกว่า อาหารที่เราทำเองมันไม่อร่อย เพราะว่า มันปรุง มันปรุงเครื่องปรุงได้ไม่ครบสูตรแบบที่เวลาเรา search วิธีการทำอะไรเงี้ย ซอสหอยนางรมก็ใส่ไม่ได้ น้ำปลาก็ใส่ไม่ได้อะไรเกลือก็ใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย เกลือใส่ได้จะเป็นเกลือสินเธาว์ที่โรงพยาบาลจะมีขาย ใครที่ไปกลืนแร่มันจะต้องมีวางไว้ให้ทุกคนซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคน เออ แต่มันก็แบบไม่ได้อร่อยใช่ปะ ก็คืออดทน คือตัวเนยก็คือแบบมันไม่ได้อร่อยแต่ว่าก็โอเค กิน กินได้ก็กิน กิน กินไปเหอะ กินเพื่อให้มันอยู่ท้องอะไรเงี้ย ไม่อยู่ท้องก็เดี๋ยวกินนมกินอะไรแทน แล้วก็ส่วนนมที่เนยบอก เนยกินเป็นนมตัวนี้นะคะ แอลมอนด์หนึ่งสามเจ็ด ตัวเนี้ยคือมันไม่มีที่เขาบอกว่ามันไม่มีแบบพวกอะไรเนี่ย อืม มันไม่มีพวกกลูเตน ไม่มีแบบนมถั่วเหลืองอะไรผสมเลย ก็คือเป็นแอลมอนด์ล้วนนะคะทุกคน แบบในลองอ่านดูแล้วอะ เออ นี่มันไม่ มันไม่เติมน้ำตาลทราย ไม่มีถั่วเหลือง ไม่มีหัวเชื้อ ไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีแบบพวกนมวัวนะคะ ก็คือ โดยปกติแล้วสำหรับใครที่แบบว่า อืม เขาเรียกอะไรอะ เคร่งในการแบบว่า ในใช้คำว่าเคร่งทุกคนเข้าใจไหม <laughs> เออแบบว่าใครที่แบบว่าจะจะจะแบบ จะงดขนมจะงดนมวัวไปเลยงดโยเกิร์ตไปเลยแบบที่เนยทำอ่ะทุกคนก็คือแนะนำเลยว่ากินตัวเนี้ยแทนได้ก็คือเป็นโปรตีนเนาะร่างกายจะได้ไม่เพลียมากพอตอนที่เนยไม่กินโปรตีนอะเนยรู้สึกว่าเนยเพลียมากแต่เนยว่าแอลมอนด์น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยก็คือเนยกินตัวเนี้ยแล้วเนยก็ใส่กับตัวนี้นะคะไดมอนด์เกน รสช็อกโกแลตไดมอนด์เกนน่าจะกินได้ทุกรสเลยนะสำหรับใครที่ชอบกินรสไหนก็เลือกตามสบายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเนยก็อยากให้มันมีรสชาติหน่อยก็เลือกแบบช็อกโกแลตนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็คือไม่มีแป้งสาลีไม่มีแป้งขัดสีไม่ผสมนมเนยไข่ซึ่งมันผ่านมากๆมันไม่มันไม่ผสมพวกนมเนยไข่ก็คือโอเคเหมาะสำหรับคนที่ กลืนแร่ไทรอยด์อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนหรือหลังก็คือดีมากๆเนยจะกินเป็นมื้อเย็นก็คือถือว่าเป็นการลดน้ำหนักไปในตัว <laughs> เพราะว่าพอก่อนกลืนแร่แล้วก็หลังกลืนแร่เนยไม่ออกกำลังกายเลยเพราะว่าด้วยความที่กินโปรตีนได้น้อยกินไข่แดงก็ไม่ได้กินได้แค่ไข่ขาวเอ่อนมถั่วเหลืองก็กินไม่ได้เนาะเออที่อันนี้คืออ่านมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคนทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเอ่อเอ่อ อดละอดเท่าเนยก็ได้นะทุกคนเอาที่หมอหมอเขาแนะนำมาหมอเขาบอกมาว่าห้ามอะไรนะคะแต่อันนี้คือเนยอ่ะอ่านมาเยอะไงเนยก็เลยรู้สึกว่าเนยอยากให้ตัวเนยอ่ะเห็นผลมากที่สุดกับการกลืนแร่ไทรอยด์เนยก็เลยแบบว่าจำกัดการกินมากขนาดนี้เพราะเนยรู้สึกว่าตัวเนยอ่ะทำได้ แล้วก็ไอ้ช่วงเจ็ดวันก่อนกลืนแร่อะตัวเนยก็ยังแบบว่าซื้อกับข้าวกินบ้างแต่พอหลังกลืนแร่มาแล้วอ่ะเนยเริ่มทำเองซื้อเนี่ยเนยจะซื้อแบบก๋วยเตี๋ยวไก่ ซุกี้เนยรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่กับซุกี้เนี่ยเครื่องปรุงมันไม่เยอะมันเป็นน้ำใสแล้วก็ซุกี้อ่ะ มันเขาไม่ได้ปรุงอะไรมาให้เราเยอะมันคลีนอย่างเงี้ยเออมันก็รู้สึกว่าเออเราซื้อกินได้แบบนั้นถ้าเกิดเราเบื่อการที่เราที่แบบต้องมาใส่ซอสอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วซอสที่เนยใช้อ่ะทุกคนนี่เนยเนยจะใช้เป็นซอสอันนี้นะคะอันนี้เห็นไปว่าแบบ คือคือกินจริงๆคือทำกินจริงๆนะคะทุกคนอันเนี้ยคืออันเนี้ยมันเขียนไว้เลยว่าสำหรับผู้ที่ต้องจำกัดการบริโภคไอโอดีนก็คือเหมาะกับคนอย่างพ่อเราที่ต้องกลืนแร่นะคะทุกคนก็คืออย่างอันเนี้ยเนยเอาไว้แบบเหยาะตอนที่เนยกินไข่แบบอย่างเนยกินไข่ต้มเนี่ยเนยก็จะกินแค่ไข่ขาวในช่วงนี้เนาะกินแค่ไข่ขาวทอดไข่แดงก็คือเอ้ยทอดไข่แดงทอดไข่ดาวก็คือกินแค่ไข่ขาวก็คือเอาเนี้ยเหยาะนะคะทุกคนแล้วก็ เออ ไอตัวเนี้ยจะใช้แบบไว้ผัดนะคะก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันแหละทาคูมิอายิอะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่อ่านแบบอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นยังไง ก็คือเป็นซอสผัดก็คือเอาไว้พวกผัดแบบผัดเกี่ยวกับผักอะไรเงี้ยทุกคนทุกคนกินซีฟู้ดไม่ได้แต่ทุกคนกินไก่แล้วก็กินปลาน้ำจืดแล้วก็กินหมูได้นะคะทุกคนนี่ไม่ต้องซีเรียสคือด้วยตอนที่ด้วยความที่เนยเป็นคนชอบกินไก่อยู่แล้วก็เลยเออรู้สึกอันนี้สบายใจไปบางครั้งเนยก็อาจจะทอดหมูถ้าเกิดเราทอดหมูแล้วก็เออเราอาจจะแบบว่าเอาผสมเนี่ยคลุกกับอันเนี้ยให้มันแบบมีรสชาติอะไรเงี้ยก็ได้นะคะทุกคนทอดหมูทอดอะไรเงี้ยเออจริงๆเนยมีเมนูหลายเมนูที่เนยเขียนแผนไว้เดี๋ยวเนยเนี่ยจะมาอัปเดตในทุกๆวันในคลิปนี้แหละคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยอ่ะเนยน่าจะทำเจ็ดวันหรือสิบสี่วันก็รอดูกันต่อไปนะคะทุกคนเนยยังไม่แน่ใจเพราะว่า เพราะว่ายังไม่แน่ใจแหละ <laughs> คือแต่เจ็ดวันเนี่ยแน่ๆ แต่จะสิบสี่วันหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงนะคะ แต่จริงๆก็อยากทำให้ครบสิบสี่วัน เพราะรู้สึกว่า อยาก อยากจะให้ทุกคนแบบว่ามีไอเดียในการกินอาหารเนาะ แล้วก็ไปปรับๆกันดูอะไรเงี้ยว่าจะทำได้ไหม เออ นั่นแหละ เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยว เนยจะตัดให้ทุกคนไปดูว่า เย็น เย็นวันที่สองเนี่ยเนยกินอะไรนะคะ เออ มันประมาณนี้แหละทุกคน มันไม่ได้ยากอะไรหรอก เดี๋ยวเนยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่า เออ เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวตอนเช้าวันที่สามเนี่ยเนยกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่สาม จริงๆวันนี้วันที่สองนะคะทุกคน ซึ่งแบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าถ่าย จริงๆคือก่อนหน้านี้ที่เนยอัดไปก็คือ วิธีการเตรียมตัวการกลืนแร่ไทรอยด์ก็เป็น อี พี หนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็น อี พี สอง ก็คือแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคนจะได้ไม่งงเนาะ เออ นั่นแหละก็มาแนะนำประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามีขนมอะไรหรือว่า อะไรอีกเนี่ย เนยจะมาแนะนำใน วันถัดๆไปแล้วกันนะคะทุกคน เพราะว่าเนยตั้งใจว่าเนยจะถ่ายคลิปเนี่ยให้มันได้เจ็ดวันสิบสี่วันอยู่แล้วนะคะ จะมาแนะนำเรื่อยๆ วันนี้ก็คือมาแนะนำขนมประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าในแต่ละวันเนยกินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวันต่อๆไปนะ อ๋อ ทุกคนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้เนยไม่แน่ใจว่าหมอห้ามหรือเปล่า แต่ก็ไปอ่านมาใน Google อีกแล้วนะคะว่า เออ สำหรับใครที่ทานอาหารเสริมอยู่แล้วอะ เขาบอกให้งด แต่เนยก็ไม่รู้ว่าต้องงดจริงๆไหม แต่ว่าเนยก็งดนะ เนยงดมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยเนยกินสี่ตัวเลยก็คือสี่ตัวนี้ก็คือขายอยู่ เป็นตัวที่เนยขายอยู่ด้วยนะคะ ก็คือเนยกินเป็นแอลกูต้ากับ ซิโรทิปนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเอ่ออาร์โมนิซิงกับ อาร์โมนิกรีนนะคะ นี่เลยเนยทานเป็นสี่ตัวนี้อยู่แล้วนะคะทุกคน นี่เห็นปะ ก็คือทานอยู่แล้ว แล้วซึ่งแบบว่าก็งด งดเจ็ดวันก่อนไปกลืนแร่ แล้วก็ต้องงดไปอีกสองอาทิตย์นะคะทุกคน เพื่อแบบให้ร่างกายเรามันคลีนที่สุดสำหรับใครที่ เอ่อ กินอาหารเสริมเป็นประจำอยู่แล้วก็ถ้าเกิดงดได้ก็งดดีกว่าเนาะทุกคน มันแค่งดประมาณเดือนนึงอะ ถ้ารวมๆแล้วก่อนและหลังอะไรเงี้ย ก็งดได้ก็งดดีกว่า ร่างกายเราจะได้คลีนที่สุดนะคะ